นี่คือเรื่องราวของฆาตกรที่ควรจะตายไปแล้วนะครับ แต่กลับมาออกอาละวาดอีกครั้ง ลายเซ็นของเขาคือรอยกางเขนคู่ที่กรีดบนต้นคอของเหยื่อ นี่คือเรื่องราวของฆาตกรที่ชื่อว่า Crucifix Killer ครับ หรือว่าฆาตกรกางเขนคู่ แค่คดีแรกครับก็น่าปวดหัวแล้วนะครับ เพราะว่านักสืบเนี่ยต้องมาเจอกับฆาตกรนะครับที่ควรจะถูกประหารชีวิตไปแล้ว แต่กลับมาออกอาละวาดด้วยลายเซ็นที่ไม่มีใครเหมือน เพราะว่าลายเซ็นเนี่ยนะครับมันถูกเก็บไว้เป็นความลับของกรมตำรวจแล้วรู้สึกว่า Crucifix Killer เนี่ยเล่าเรื่องมาได้ดีและก็มันเลย เพราะว่าตั้งแต่หน้าแรกเนี่ยมันไม่มีจุดให้เราพักหายใจเลย คือมันไม่มีจุดน่าเบื่อ มันมัน มันไว แล้วก็มันดิบ แล้วก็มีคนตายเป็นว่าเล่นเลย ผมว่าสายที่คนที่ชอบความแหวะความสยองขวัญ แล้วก็ความแบบว่าไล่เชือด เรื่องนี้น่าจะถูกใจสายนั้นมากๆเลย และนี่นะครับเป็นแค่ตอนแรกของซีรีส์ Robot Hunter เท่านั้น ผมว่าตอนอื่นเนี่ยคือยังไม่ได้อ่านนะ แต่ว่าตอนอื่นเนี่ยผมเดาได้เลยว่ามันน่าจะทวีความโหดดิบ และความสร้างสรรค์ของฆาตกรที่โหดยิ่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ก็จริงๆผมก็อยากรู้มุมมองของคนอื่นกันนะครับว่าเรื่องนี้มันโหดไปไหมมันแหวะไปหรือเปล่า หรือว่านี่คือหนังสือที่คุณกำลังตามหาอยู่เลย เพราะว่ามันโหดดิบสะใจพวกคุณมากๆสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็โหดในความพอดีของมันนะ มันมีการเล่นประเด็นที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงและก็อันตราย คิดว่าถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้ตอนนอนหรือว่าตอนเครียดเนี่ยคงจะเครียดกว่าเดิมแน่นอน แต่ก็ถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้กำลังรู้สึกว่าฟินๆสบายๆอยากหาอะไรมาทำให้ชีวิตตัวเองแบบว่ามืดมนหน่อยก็ Crucifix Killer ครับ เป็นเล่มที่อยากให้คุณลองหาอ่านดู